สวัสดีพี่น้องเช้าวันอาทิตย์ บรรยากาศดีๆครับผม สวัสดีพี่น้อง ทั้งในประเทศและนอกประเทศครับผม วันนี้วันอาทิตย์ ตอนเช้า พาพี่น้องมาเปิดบ่อครับผม วันนี้เป็นการลงเบ็ดปลากระพงนะพี่น้องเด้อ ได้รับ การรับเชิญจาก น้องชายครับผมเจ้าของบ่อเพิ่น เป็นบ่อปลากระพงพี่น้อง บ่อปลากระพงเคเค วันนี้เพิ่นมีการลงเบ็ดครับผม จักหน่อยทีมงาน ทีมงานเบ็ดเพิ่นก็จะได้เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง มักก็กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยทีมงานมาผมก็จะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับบ่อที่ จะได้ลงกันครับปลากระพงพี่น้อง เป็นบ่อปลากระพงครับ จังไดติดตามชมพี่น้องพี่น้องเด้อ ประมาณแปดโมงก็เริ่มเปิดบ่อแล้วครับ ครับผมพี่น้อง ทีมงานครับผมกำลังเริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ เปิดบ่อประมาณแปดโมงเด้อพี่น้องเด้อ ไปสนใจแมตช์หน้าพี่น้องติดต่อมาเลยครับ ติดต่อมาทางเพจไอ้ บ่อปลากระพงเคเคเด้อพี่น้องเด้อ รับมื้อละ ยี่สิบประมาณยี่สิบสายนึงเด้อพี่น้อง ครับผมทีมงานกำลังเริ่มมากันแล้วครับ ครับ ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิมานประมาณมื้อนี้ครับทีมงานครับผม ครับผม ทีมงานก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อยก็มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่า ผู้ฝีมือทั้งหลายเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดวิธีการเฮ็ดแบบใดครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับผม ทีมงานพร้อมครับผม เตรียมตัวลุ้นกันครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับผม หนึ่งสองสามไปครับผม โอ้วัดแล้วครับตอนนี้ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับผม ถึงแล้วครับผม ไปแล้วครับผมพี่น้องโอ้ยครับ เอ๊ะ อย่างนี้ใกล้ๆได้ยืนมั้ย ถึงแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ ครับขึ้นแล้วครับผม พี่น้อง เรียบร้อยครับผม ครับครับน้ำเดือดครับพี่น้องตอนนี้ขึ้นแล้วครับ รวดครับผม ไปแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันครับ สนใจทักได้เด้อพี่น้องเด้อแมทนาครับผม แมทนาทักมาได้ครับในเพจบ่อปลากะพงครับพี่น้อง รับประมาณยี่สิบสายครับต่อเที่ยวครับผมครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วครับผม เปลี่ยนปลากระพงเด้อพี่น้องเด้อครับผมเริ่มแล้วครับผมจวนแล้วครับเริ่มแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับตื่นแล้วครับผม มาลุ้นกันพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วครับผม เริ่มแล้วครับผม เงียบไปเรื่อยๆครับผม เริ่มแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ตอนนี้น้ำกำลังเดือดพี่น้องตึงตึง ครับลุ้นลุ้นกันพี่น้องเรียบร้อยครับผมโอ้ยหลุดไปแล้วครับ <laughs> พี่น้องลุ้นกันครับผมเรียบร้อยครับผม โอ้โห ขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ บรรยากาศดีๆพี่น้องมื้อนี้บ่มีแดดครับผม ลุ้นกันโอ้โห ครับพี่น้อง จนขึ้นสองเลยครับผม ไปแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับผม เรียบร้อยครับผมของคุณก็ขึ้นแล้วครับ ดีครับ อืมฟังนี่ดีฟังนี่ครับ ฟังนี่สังเกตฟังนี่ครับขึ้นฟังนี่พี่น้อง เดือดฟังนี่ครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ อืม เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับ ขึ้นขึ้นแล้วครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ เอามาพี่น้องครับมาลุ้นกันครับผม นี่ได้โอกาสดีๆครับได้มาไทยได้บอ พีเคครับผมปลากระพงครับผม เห็นแล้วขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับเรียบร้อยครับผม หายแล้วครับ ขึ้นแล้วครับผม โอ้มือใส่ตะโลกว่า
อืม โอ้ปวดเหรอ
หลุดแล้วครับ
ถ้ากินปวดแขนเนาะ
<laughs> เรียบร้อยครับฟังบุญเรียบร้อยครับผม สองแต้มครับ
ป่าป่าลง
ป่าลงน้ำทั้งคุณ มีพี่น้องเพิ่นก็ว่า ทำให้ดำหน้าอยู่ข้างบ่อครับผม โอ้ครับขึ้นแล้วครับผมฟัง ขึ้นแล้วครับ คุณก็ขึ้นเงื่อนครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ
โอ้
ไอ้คุณใจติดต่อมาเลยนะครับ
พี่มาใส่ครับ เออ
ครับ เอฟ ซี หน่อยกันมาครับ
เราตอบพออยู่
เอฟ ซี น้อยครับบัดดี
ไว้ยังคุณนี่
เอ้ยบัดดีทีมงานมาเลยครับ
พี่เห็นมาคุมเองนี่อาบน้ำไปลูกพี่
อาบแล้ว
คือประทับหน้าขาวเนี่ย
มาแล้วครับ ทีมงาน ทีมงานตัวจิ๋วมาแล้วครับผม
เอามามามา
ตกส่วนไหมล่ะพี่วัด
ได้ครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับผม
หัวตะลงครับ
ครับ
จักส่วน
มามาลุ้นกันได้พี่น้องครับทีมงานเพิ่นจะได้หลายบันไดครับผม
หลายแล้วนะครับพี่
วันนี้ได้โอกาสดีๆมา บ่อปลากระพงได้มา ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งครับผม มากดไลค์ให้กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามกด ซับสไครบ์ น้ำเนี่ยครับผม
นี่
สำหรับมื้อเที่ยงอีสานแซ่บตั้วก็ สิรังสรรค์ผลงานให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม
ตอนรถสองสาม
มาลุ้นกันว่าทีมงานเพิ่นจะได้หลายปานใดครับ เอาลุ้นกันไปเรื่อยๆก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับผมฟ้าฝนก็เป็นใจอยู่ครับมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศดีๆครับผม เหมาะแล้วครับมื้อนี้เหมาะ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับผม เรียบร้อยครับ มีคนส่งกับเขาความด้วยพี่น้องคุณครับ ผู้งามๆบุญเหรอครับย่อยหยดๆด้วยคุณ ส่งกับเขาอยู่ครับ อ่าแล้วครับเอาจะน้อยมาลุ้นกันรอพี่น้องว่าเพิ่นจะได้หลายปานใดครับ ผลงานของทีมงานครับผมพี่น้อง ตอนนี้หลายแล้วพี่น้องอยู่นี่ก็อืมสามสี่แล้วครับ อยู่นี่ก็สามสี่แล้วครับผม คุณ ใส่ไงพี่น้องโลกลัวสองโลแล้วครับ ครับ แม่นหมดพี่น้องขาวๆเนี่ยเพิ่นได้มาหลายเลยครับผม อู้พี่น้อง แม่นนะครับเต็นตรงนี้ตรงนี้มีแต่แนวเดียวแล้วครับผม ไปแล้วครับมาอีกแล้วครับผม คนมาอีกแล้วครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ฟังปุ่นก็ไปแล้วพี่น้องปุ่นฟังปุ่นไปแล้วครับ ตอนนี้ไปทั้งสองฝั่งแล้วครับพี่น้อง ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆก่อนครับพี่น้องลุ้นกันไปเรื่อยครับ ขึ้นแล้วฟังปุ่นก็ขึ้นแล้วครับฟังนี่ก็ขึ้นมาแล้วครับผม หลุดไปก็มีครับพี่น้อง น้อง อืมน้ำเดือดสุดยอดเลยพี่น้องคุณฟังคุณครับกำลังมาครับ โอ้โห ไปแล้วครับ สำเนียงพี่น้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไหนมาลุ้นกันตอนปลายๆครับว่าเพิ่นจะได้ลายบันไดเอามาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปกับเพิ่นมันครับผม ครับผม น้องเดี๋ยวพางานลุ้นกันครับผม พาเพิ่นได้ลายบันไดแล้วครับ ครับพี่น้อง ไปเยอะครับ พี่น้อง นานครับพี่น้อง ไปครับลุ้นกันไงครับ ไป นั่นครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ มาแล้วครับ ไป ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ สองเลยครับ สองคันเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ หลุดครับพี่น้องหลุด เรียบร้อยครับ
แม่งโตเฮ็ดงานก็บ่ได้ไปเฒ่าเอ้ย
ยอดได้ครับพี่น้องมึงครับ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้เป็นไงครับพี่น้อง น้ำกำลังเดือดเลยครับผม ป่าลงลอยหกสิบครับตอนนี้ขึ้นเริ่มขึ้นเกือบเมื่อแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ถ้ามีโอกาส ได้รุ่นให้พี่น้องเบิ่งตอนจบ ว่าสิได้หลายปานใดถ้ามีโอกาสสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำนะครับ ไปคลิปหน้า ไปหาหยัง หาหยังให้พี่น้องเบิ่ง มาลุ้นกันครับผมสำหรับมื้อนี้อีสานแซบตั้วมื้อนี้ขอกล่าวสวัสดีครับผม